สวยไหมคะทุกคน ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว ถนนสายหลักของเมืองก็จะประดับประดาไปด้วยแสงสีสวยงามค่ะ ที่จริงเขาประดับไฟไว้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วค่ะ แต่เราไม่มีเวลาเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูจ้า ถนนเส้นนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอโซจะ จังหวัดโอกายาม่าจ้า ที่ว่าการอำเภอของที่นี่ เราประทับใจทุกครั้งเลยค่ะที่ไปใช้บริการ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้บริการดีมากเลย ทั้งรวดเร็ว ฉับไวทันใจค่ะ บริการทุกระดับประทับใจก็ว่าได้เลยจ้ะทุกคน อาคารที่เห็นอยู่นี้คือที่ว่าการอำเภอโซจะนะคะ มาอัปเดตผักหลังบ้านกันจ้า ตอนนี้ต้นพริกของเราก็ขิดไปแล้วหนึ่งค่ะทุกคน อากาศหนาวแบบนี้ ถ้าปล่อยไว้ข้างนอกแบบนี้วันสองวันก็คงตายหมดค่ะ แก้มบุ๋มก็เลยลองย้ายเข้ามาไว้ในบ้านดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ รอดมาแค่2ต้นเองค่ะทุกคน ส่วนต้นที่ตายไปเมื่อกี้เราก็เก็บเม็ดไว้นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้จ้า ปีนี้แก้มบุ๋มเพิ่งทดลองปลูกผักเป็นครั้งแรกนะคะ เริ่มปลูกตอนเดือนมิถุนายนก็ถือว่าช้านะคะ แต่ปีหน้าตั้งใจว่าจะเริ่มปลูกเดือนกุมภาพันธ์จ้า ช่วงกลางวันของวันนี้ อากาศหนาวหนาวหนาวมากเลยค่ะทุกคน แถมยังลมแรงอีกต่างหาก ลมพัดแรงมากเลยค่ะทุกคน อากาศหนาวมากเลย โอ้ลมแรงมากเลยค่ะ ธงสู้ชีวิตมาก ดูสิคะทุกคน หนาวค่ะ อากาศข้างนอกมันหนาว เข้ามาผิงไฟข้างในกันจ้า เตาผิงเครื่องนี้อุ่นกว่าเครื่องปรับอากาศอีกนะคะ แถมยังประหยัดไฟอีกด้วย ไม่ใช้ไฟแต่ใช้น้ำมันก๊าซจ้า ประหยัดตังค์ได้ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะทุกคน อาหารมื้อเย็นวันนี้ขอนำเสนอเมนูทาโกยากิ
ซื้อมาจากร้านใกล้บ้านค่ะ ราคา 100 เยน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 26 บาทจ้า
ลักษณะการทำเหมือนขนมครกบ้านเราเลยจ้า แต่ทาโกยากิเป็นอาหารคาวนะคะ ไม่ใช่อาหารหวาน ส่วนผสมหลักคือแป้งและปลาหมึกค่ะ โรยหน้าด้วยซอส ปลาแห้งและสาหร่ายจ้า เวลาแก้มบุ๋มกินก็จะชอบใส่มายองเนส แล้วก็พริกป่นจ้า จะว่าไปเราก็ขาดเผ็ดไม่ได้จริงๆอะเนาะ
อากาศหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีตังค์ใช้เยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณนี้จ้า ฝากกดติดตามแก้มบุ๋มด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย